เสน่ห์ชุมชนมีอยู่ในทุกพื้นที่ของประเทศไทย เพียงแค่เราใช้ใจออกไปลองสัมผัส ชมวิถี ซึมซับวัฒนธรรม เรียนรู้ตามอย่างภูมิปัญญาในทุกๆที่ที่เราไป เพียงเท่านี้ตุนก็รู้สึกแล้วว่า เมืองไทยมีอะไรให้เราได้ท่องเที่ยวและเรียนรู้อีกเพียบเลยล่ะค่ะ และครั้งนี้นะคะ ก็ตามตูและรายการพช.เที่ยวพอดีมาเที่ยวกันที่จังหวัดสุโขทัย จังหวัดนี้เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งมรดกโลก ตอนนี้นะคะตุนก็อยู่กับพี่แนนค่ะ เป็นพัฒนากรของตำบลเมืองเก่าของสุโขทัยนี้เลย ก็คือวันนี้เนี่ยจะมาให้พี่แนนแนะนำว่าถ้าตุนมาเที่ยวสุโขทัยตุนควรจะไปที่ไหนบ้าง
ท่องเที่ยวในชุมชนนะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ OTOP นะคะ ซึ่งเป็นสังคโลกนะคะ สังคโลกนี่ไม่ใช่แค่จะมาซื้ออย่างเดียวเรามาทำได้ด้วยนะคะ
คโลก ค่ะ
เขียนลายปั้นนะคะ
คือลงมือทำเองได้เลย
ใช่ไม้แกะสลักนะคะ อันนี้ก็คือวิถีชีวิตของคนเมืองเก่าเลยนะคะ
ค่ะ
คือการแกะสลักไม้สัก นอกจากนั้นก็จะมีกระทงใบลาน
กระทงด้วย
ซึ่ง เมืองเก่าเนี่ยเราจะเด่นในเรื่องของประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟอยู่แล้วนะคะ
อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านเขาก็จะเวลาว่างจากการทำนาค่ะ
ืม
ก็จะมาทำกระทงจากใบลานนะคะ ซึ่งเป็นฝีมือเขาจะทำกันเป็นเกือบทุกหลังในหมู่บ้าน
คือทำเป็นกันแทบทุกคนในสุโขทัยเลย
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็สามารถเก็บเอาไว้ได้นานกว่าใบตอง เขาก็เลยเปลี่ยนจากใบตองมาเป็นใบลานบ้างสลับกัน
นอกจากอำเภอเมืองเก่าแล้วที่สุโขทัยมีที่ไหนท่องเที่ยวบ้างคะ
ไปที่อำเภอศรีสัชนาลัยนะคะ ซึ่งจะเป็นอำเภอที่มีศูนย์รวมผ้าตีนจกค่ะขึ้นชื่อใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นลายขึ้นชื่อของสุโขทัยเลย
ถ้าเกิดรู้ว่าผ้าทอมาจากไหนก็คือศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยค่ะ พี่จะให้น้องตูนไปสัมผัสบรรยากาศชุมชนด้วยตัวเองดีกว่านะคะ
โอ้โห
จะได้เรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนไป
แบบไปเป็นนักท่องเที่ยวจริงๆเลย
ยาวๆเลย ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเองเลยดีกว่าวันนี้ก็ขอบคุณพี่แนนมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปกันเลย ตอนนี้นะคะตุนก็อยู่ที่สุเทพสังคโลกค่ะ สังคโลกของสุโขทัยเนี่ยก็คือเครื่องปั้นดินเผานั่นแหละ แต่เป็นแบบเหมือนแบบว่าที่แรกๆของประเทศไทยอะไรอย่างนี้เลย คือแบบต้นฉบับเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเที่ยวที่นี่ซึ่งเป็นชุมชนสังคโลกโดยเฉพาะเลย แล้วก็ได้ไปดูแบบวิธีการทำจะช้อปปิ้งก็ได้ หรือว่าจะลองทำเองก็ได้ค่ะ เป็นการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมไปกันเลยค่ะ มาถึงถิ่นแล้วเนี่ยเราจะไม่ลองมาเพ้นเครื่องสังคโลกก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ วันนี้เลยจะขอให้แม่นิดมาสอนตุนหน่อยว่าแบบเพ้นยังไงค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ค่ะ จะมีเป็นลายปลาของสุโขทัยเนาะ
นี่ ลายปลา
ค่ะ คือในน้ำมีปลาในนามีข้าวเป็นเอกลักษณ์ของสุโขทัย
ไม่เพ้นปลาก็เพ้นข้าวเอ้ยไม่ใช่
ได้ค่ะ เป็นเพชรรวงข้าวก็ได้เพชรรวงข้าวก็ได้ค่ะ
<laughs> เพ้นอะไรก็ได้เลย เดี๋ยวตุนจะขอเพ้นแก้วนะคะ
ได้ค่ะ อันนี้ถ้าใครอยากมาทำเวิร์กช็อปทำอะไรได้หมด
ก็คือใครที่สนใจมาเที่ยวแล้วเนี่ยก็สามารถมาร่วมทำกิจกรรม
ค่ะ ค่ะ
ลองปั้นลองวาด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอย่างนี้มาลองวาดแล้วจะได้ของกลับไปถึงกรุงเทพวันไหนคะ
ถึงค่ะ พอประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
อ๋อ ก็คือจะส่งตามไปให้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ น้องวาดลายอะไรคะ
ตุนวาดเป็นดอกไม้ค่ะแบบนี้
ค่ะเออสวย
พอได้ไหมคะ <laughs> ดอก
ได้ค่ะ ดอกชบาเนาะ
ไม่รู้ดอกอะไรเหมือนกัน
ชบา ดอกชบา หรือว่าดอกชบา
<laughs> เราก็วาดไปมั่วๆ
ค่ะ ดอกชบาก็เป็นดอกไม้โบราณเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นกิจกรรมที่เหมาะกับแบบเป็นครอบครัวก็มาทำได้เป็นเพื่อนกันก็มาทำได้เนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เมื่อกี้แอบเห็นน้องตัวเล็กๆก็มาทำเหมือนกัน
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใครที่สนใจนะคะ ที่อยากจะมาลองเพ้นท์แบบนี้ก็มาได้ที่สุเทพสังคโลกนะคะแต่ว่าถ้าใครที่อยากช็อปออนไลน์ก็ไปได้ที่เพจอะไรคะคุณแม่
ค่ะ ค่ะ สุเทพสังคโลก
เพจสุเทพสังคโลกได้เลย
ค่ะ ค่ะแล้วก็ทำอย่างประเภทลายอย่างเป็นจานปลาถ้วยปลาไงเนาะก็มีลายดอกไม้ลายปลาลายรวงข้าวอันนี้เป็นของเก่าจริงเนี่ยเป็นพันปี
ค่ะ โอ
ลายสังคโลกแต่เขาใส่กินแล้วมันแตกไงลูก
้
อันนี้มีพิพิธภัณฑ์ให้ชมถ้าทำสังคโลกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
พิพิธภัณฑ์ให้ชมฟรีเป็นของเก่าเป็นพันปีเนาะ
นอกเหนือจากที่เรามาเวิร์กช็อปแบบนี้แล้วเนี่ยก็ยังสามารถช้อปปิ้งได้ด้วยงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าอยากช้อปปิ้งอะไรบ้างไปกันเลยค่ะ
ค่ะ มี ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ
ถัดจากสุเทพสังคโลกมาไม่ไกลนะคะ เราก็จะมาพบกับงานหัตถศิลป์ของไทยก็คือการแกะสลักไม้นั่นเอง บางบ้านเป็นปลา บางบ้านเป็นนก โอ้โห มีความแตกต่างกันมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าเขาทำกันยังไงบ้าง แล้วเป็นยังไง ดูกันเลย อย่างของที่บ้านป้าสมปองนะคะ ก็จะเป็นแม่หมูกับลูกๆหมู น่ารักมากเลยอ่ะ วันหนึ่งนี่ใช้แบบว่าอย่างเงี้ยทำได้ต้องกี่วันคะ
จะได้วันละข้อ
วันละคอก ได้แบบทั้งครอบครัวหนึ่งคอก ที่คุณลุงอเนกทำอยู่ก็เป็นนกคุ้มนะคะ ส่วนที่เสร็จแล้วก็คือแบบนี้เลย สวยมากๆ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถมาเยี่ยมชมวิธีการทำมาสั่งซื้อที่นี่ได้ หรือว่าจะสั่งซื้อทางออนไลน์ทาง OTOP Today ก็ได้ค่ะ กว่าจะได้1ตัวเนี่ยก็หลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะ นกคุ้มค่ะ
ปลาตะเพียนจ้า
นกแก้ว
ช้างน้อยจ้า
สวัสดีค่ะ คุณลุงประทีป
ครับสวัสดีครับ
คุณลุงทำอะไรอยู่คะ
ทำหมูก่อน
หมูน้อย อ๋อ ยังเป็นแบบว่าเหลี่ยมๆอยู่ แล้วค่อยเอามาเก็บให้แบบว่าเงาแบบว่าโค้งมนเป็นอย่างนี้เลย
เออ
คุณลุงทำมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
30 ปีแล้วเนี่ย
10 ปี น่าสนใจมากๆ ใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถซื้อออนไลน์ได้เหมือนกันใน OTOP Today นะคะ เห็นกระทงสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นกระทงใบลานค่ะ ตอนนี้เนี่ยตุนก็อยู่กับผู้ใหญ่บ้านนะคะ แล้วก็คุณแม่สาครค่ะ ผู้ทำกระทงแล้วก็สอนด้วยนะคะ ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ใช่ไหมคะผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ ค่ะเป็นศูนย์เรียนรู้เป็นสัมมาชีพชุมชนค่ะ
อืมทำไมถึงเป็นใบลานล่ะคะ
จริงๆแล้วแต่ก่อนเนี่ยเขาใช้กระทงไอ้เป็นใบตองแต่ว่าใบตองสดกล้วยสดทีเนี้ยมันทำแล้วอะมันอยู่ได้ไม่นาน
ใบตอง อืม
เวลางานคนแขกมาเที่ยวเยอะๆงานลอยกระทงมาเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ย
เพราะว่าที่สุโขทัยเนี่ยเป็นที่ที่ดังเรื่องการลอยกระทง
ใช่เป็นงานลอยกระทงที่ดัง
ก็เลยมีการแบบคิดเรื่องการนำใบลานมาใช้แทนนะคะ
ใบลาน
อย่างนี้ถ้าใครสนใจอยากเรียนรู้การทำคือสามารถเข้ามาฝึกได้ไหมคะ
ได้ถ้าใครอยากมาทำก็จะสอนให้ได้ที่นี่ได้เลยถ้ามาเที่ยวเมืองเก่ามาเที่ยวสุโขทัยเนี่ยมีลอยกระทงได้วันอาทิตย์แล้วก็วันพระ
อาทิตย์แล้วก็วันพระ
ค่ะนักท่องเที่ยวมาใส่บาตรสะพานบุญแล้วตอนเย็นถ้ามาพักที่นี่ตอนเย็นก็จะมีการลอยกระทงในวันอาทิตย์
อื
ของทุกวันอาทิตย์ของวัดตะพังทอง
ม เพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยากลอยกระทงเนี่ยไม่เฉพาะวันลอยกระทงเท่านั้นนะวันอาทิตย์กับวันพระเนี่ยก็สามารถลอยกระทงที่สุโขทัยได้ค่ะนี่กระทงก็สวยมากเลยดูสิ อืม ตระเวนเที่ยวเกือบจะรอบหมู่บ้านว่าแล้วก็เริ่มจะหิวแม่ๆเขาแนะนำว่าถ้ามาถึงเมืองเก่าสุโขทัยแล้วไม่ลองเมนูเด็ดที่มีชื่อว่าชะเริ่มไก่ จะถือว่ามาไม่ถึงสุโขทัยนะคะ ว่าแล้วเราไปลองกันซะหน่อยดีกว่า ก่อนที่เราจะไปกินเมนูเด็ดของสุโขทัยนะคะ อย่างชะเริ่มไก่เนี่ยเราก็จะมาเก็บผักก่อนไปกินแกล้มกับเมนูนี้กัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงผักปลอดสารพิษสวนนายกล้วยค่ะ แล้วก็อยู่กับคุณลุงกล้วยแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผักที่นี่น่ากินมากๆเลย
ครับ
เป็นผักปลอดสารพิษด้วย
ครับ ไม่มีสารเคมี 100%เลย ไม่ฉีดยาฆ่าแมลงเลย
แบบเด็ดมากินสดๆได้เลย
อันนี้กินสดๆได้เลยครับเนี่ย
โอ้โหคุณลุงกินโชว์ด้วย
อร่อยมากเลย ครับอันนี้อร่อยมากเลย
ค่ะอ๋อ
อันนี้กินดิบได้เลย แล้วก็ไปกินกับไอ้สะเริ่มไก่ที่มันเป็นของเด็ด
เด็ดสุดๆเลย
ของเด็ดของชุมชน
อืม
แล้วเราพอเราทำแล้วก็แบ่งปันกัน ส่วนหนึ่งก็เหลือก็เอาไปขาย เอาไปกินกับสะเริ่มไก่
ชะแลมชะเริ่ม <laughs> โอเคค่ะ
<laughs> จะเริ่มไก่ ครับ
สวยหมดเลยเลือกไม่ถูก
<laughs> เดี๋ยววันนี้เราเก็บไปเลยเพราะในสวนมีเยอะ
นะคะ
ตอนนี้พัฒนาชุมชนเนี่ยเขามีโครงการดีๆนะเข้ามาช่วยเกษตรกร
อืม ค่ะ
ก็มีเมล็ดพันธุ์เข้ามาแจก
อ๋อ
ก็คือทำให้เกษตรกรเนี่ยจะทำอย่างไรให้มีผักปลูกที่บ้านเอาไว้รับประทานเอง
แบบหลากหลายพันธุ์มากขึ้น
หลากหลายพันธุ์แล้วก็คราวนี้ก็คืออยู่ที่บ้านเนี่ย มาช่วยกันในครอบครัวเนี่ย กับลูกกับอะไรก็มาปลูกผักกันรับประทานเข้า
ปลูกผักปลูกรักกับพช
ชะอมเราก็เอาไปทอดไข่ได้เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกหรือเขาเอาไปแก
เมนูโปรดเลยแต่ว่าไม่เคยเห็นต้นแกงส้ม
งส้ม ใช่แกงส้มยอดชะอมนี่เขาอร่อยมากเลย
ได้ค่ะ
ลองตัดเลยเนี่ยตัดเลย
ได้ค่ะ สรุปโดนน้ำทิ่ม
เดี๋ยวผม ไม่ครับ นี่เลือกเลยเนี่ยยอดเราก็ตัดตรงนี้เลย
อันนี้ใช่ไหมคะ อ่า
นะครับอันนี้ก็คือ ภรรยาผมชอบรับประทานอยู่แล้วก็ต้องปลูก
ก็เลยปลูกเยอะนิดนึง
ใช่อันไหนภรรยาชอบปลูกหมดเลยนะครับ ชุมชนเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาก็สนับสนุนด้วยปลูกผักปลอดสารพิษ
ค่ะ
ไว้รับประทานเนาะผู้ใหญ่ถาวรพรหมดวง
เย้ได้ผักงามๆมาแล้วนะคะตอนนี้ก็หิวมากๆแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูชะเริ่มไก่ให้คุณป้านิดแม่ครัวคนสวยของเราอธิบายเลยดีกว่า
มันก็จะเหมือนลาบ
เหมือนลาบ
เหมือนพวกลาบพวก
เหมือนลาบเหมือนลู่ใช่ไหมคะมีแบบมีเลือดอะไรอย่างนี้
จ้ะ แต่จ้ะ
ถ้าแบบเป็นสำเนียงสุโขทัยเลยเนี่ยชะเริ่มไก่เนี่ยแบบต้องพูดว่าอะไรคะ
ชะเริ่มไก่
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 อ่ามีแบบสำเนียงแบบไก่ขึ้นนิดนึง
พริกแกงหรือว่าน้ำพริกลาบ
ใส่พริกแกงลงไปก่อน แค่ใส่พริกแกงก็คือหอมแล้ว
จ้ะ
เราหิวแหละ
<chuckles>
หอมจริงๆอะอยากให้ทุกคนได้กลิ่นน้ำออสคือน้ำจากไก่
จ้ะ จ้ะน้ำที่เราบีบออกมาจากไก่อะจ้ะ
ค่ะโอ้นี่จะมาเป็นผู้ช่วย
จ้ะ ในทำนองนี้คือต้องผัดน้ำออสให้กับน้ำพริกให้เข้ากันก่อนนะจ๊ะ
ให้เข้ากัน
นี่เริ่มสุกแล้วเราก็จะ
เริ่มดูเด้ง
จ้าเราก็จะใส่เนี่ย
ๆ ไม่รู้ว่าช่วยได้หรือเปล่าหรือว่าช่วยวุ่นวาย
<chuckles> แล้วก็ของมะนาวจ้ะ
มะนาว
จ้ะ
มะนาวที่นี่ลูกใหญ่มากๆเลยอ่ะเป็นมะนาวปลอดสารด้วยแน่
จ้ะ เราจะบีบสดๆเลยเนาะไม่ต้องคั้นไว้ <chuckles>
ค่ะ โอ
จ้ะ
้ ใส่ทุกอย่างเข้าไปผัดรวมกันเลย
จ้ะ
ครับ อันนี้เลยครับชิมเลยครับ
จ้ะเอาเรา
ฉันเริ่มไก่ก่อนเลยนะ
ลองชิมจ้ะ
ใช่
คะ
จ้ะใช่ไหม
ใช่ ถึงเมืองด้วย
<chuckles>
นะครับ คนทำต้องลองเลยครับ
จ้า จ้ะ
อันนี้เขาก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เขาแยกเอาไปต้มยำ
ต้มยำจะไป
เป็นรสชาติยังไงครับนะ
พูดไม่ถูก
คล้ายๆลาบ
คล้ายๆลาบ
จ้ะ
ใช่ค่ะแล้วก็แบบ หอมๆ
หอมๆเครื่องเทศเนาะ
มีรสชาติเปรี้ยวๆนิดนึงอร่อยค่ะ
จ้ะ
หมดไปแล้วนะคะ1วันที่สุโขทัยประทับใจมากๆเลยอะคือประทับใจในเรื่องของการเก็บรักษาภูมิปัญญาการทำศิลปะต่างๆนะคะหัตถกรรมแห่งภูมิปัญญาที่เนี่ยคือดีมากๆเลยชอบที่เขาส่งต่อรุ่นสู่รุ่นแล้วก็ยังทำเป็นอาชีพอีกด้วยอะอยากให้ทุกๆคนมาเที่ยวมาอุดหนุนมาสืบสานวัฒนธรรมต่อไปค่ะแต่การท่องเที่ยวสุโขทัยของเรายังไม่หมดเท่านี้นะคะพรุ่งนี้เราจะไปกันที่อำเภอศรีสัชนาลัยไปดูผ้าสวยๆกันที่บ้านหาดเสี้ยวค่ะ รอดูกันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง
สวัสดีค่ะน้องต
สวัสดีคูะ
นสวัสดี่ค่ะ
เราก็เดินทางจากเมืองเก่ามาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งนะคะตอนนี้เราก็มาถึงที่นี่แล้วอำเภอศรีสัชนาลัยนะคะมาดูเรื่องผ้าของที่นี่กันนี่ก็คือพี่หญิงนะคะพัฒนากรจากอำเภอศรีสัชนาลัยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็จะพาน้องตูนเนาะมาชมนะคะศูนย์หัตถกรรมพื้นบ้านโบราณหาดเสี้ยวนะคะวันนี้ที่นี่นะคะก็จะมีการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะก็คือมีการแสดงอัตลักษณ์ของชุมชนบ้านหาดเสี้ยวนะคะก็จะมีการทำผ้าตั้งแต่เริ่มต้นเลยการทำผ้าตีนจกนะคะก็จะมาชมกันเนาะว่าที่นี่เขาทำกิจกรรมอะไรกันบ้างก็เลือกช็อปกันได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะมาเลยค่ะ โอ้
ค่ะอันนี้เป็นวิธีการทำผ้าตีนจกของชาวไทยพวนนะคะมาจากคำว่าการล้วงเส้นไหมคือจกขึ้นมาภาษาพวนก็เรียกว่าจกนะคะก็จะเป็นช่วงของตีมาจากคำว่าตรงชายผ้าถุง
สวยมาก ค่ะ ค่ะ โอ้โหแต่แบบงานฝีมือจริงๆคือสวยมากรายละเอียด
ค่ะ
detail คือแบบว่าแน่นมากๆ ตอนนี้นะคะก็กำลังให้พี่มืดนะคะสอนตูนทอผ้าก็คือที่นี่เนี่ยจากที่เห็นก็จะมีความแปลกตาจากที่อื่นใช่ไหมคะเพราะว่ากี่เนี่ยก็จะมีความแบบตัวเล็กๆสำหรับคนที่สามารถอยากมาลองมาทำ
เริ่มเลย
DIY เนี่ยก็สามารถทำได้เองเลยแบบดูไม่น่ากลัวดูแบบเอ้ยเข้าถึงได้อะไรอย่างนี้เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เองเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะของไทยพวนค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาลองทำไปดูเนาะ ก็ยังมั่วๆอยู่เลยปึ๊ชเปลี่ยนขาเหยียบใช่ไหมคะ
<laughs> โอเค เหยียบขา เปลี่ยนขา ได้ละเสียงเราต้องฟังเสียงมันจะไป
เสียงมันจะดูใช่ใช่ไหมคะ
<laughs> เหมือนน้ำหนักมันจะได้พอดีใช่ใช่ดูใช่
อึช
ปึ๊บ
อันนี้สามารถทอเป็นอะไรได้บ้างคะพี่มืด
ถ้ากี่เล็กขนาดนี้ทอเป็นผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กหรือว่าเป็นที่รองแก้วรองจานหรือว่าเป็นผ้าพันคอก็ได้
อ่า สนุกมากได้ผลงานกลับบ้านด้วยใช่
น่าสนใจเนาะใช่ พอขนเม่นก็คือมันไม่มีเสี้ยนนะคะเวลาเราควักเอาเส้นด้ายขึ้นมามันก็จะไม่เกี่ยวเส้นด้ายเนาะ
อืม ค่ะ
เราใช้ปลายเหล็กแหลมเนี่ยค่ะเป็นตัวนับเส้นด้าย ก็คือทำเป็น้ตารางกราฟมาให้ดูง่ายแต่เวลาทอใหญ่แบบนี้เราจะทอได้เล็กแค่นี้แต่เราดูจากลายนี้นะคะ
โอ อืม ค่ะ โอเค ได้ค่ะ
อันนี้ก็คือเวลาดูลายก็คือถ้าตัวที่เป็นตัวเส้นทึบ ก็คือเราเรียกว่าลงหนึ่งทอพื้นไปกลับคืออย่างตะกี้ที่พี่ไปซ้ายแล้วก็ไปขวากลับ
อ๋อ ค่ะ
มาแถวที่สองอันนี้ก็คือลงสามหนึ่งสองสามแล้วก็เราก็ทอไปกลับ พอแถวที่สามเราก็ลงสองขึ้นหนึ่งลงสอง
น่าจะได้อยู่ค่ะ <laughs> อันนี้ใช่ไหมคะ
น่าจะลองดู อันที่พี่จิ้มโอเคจิ้มไว้จิ้มไว้ก่อนนะ
ใช่
อุ้ย <laughs> ขอโทษที
หายไปแล้ว <laughs> โหยากจริง
หายไปแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ๆความรู้สึกตอนนี้ก็คือตื่นเต้นนะคะ มันดูยากมากๆเลยอ่ะ คือดูเป็นงานที่แบบว่ามีความละเอียดอ่อนอะไรเงี้ยเราต้องแบบ detail เยอะอ่ะ
สายตาต้องดี
อืมใช่ สมาธิก็ต้องดีด้วยแล้วเมื่อกี้แบบ
ใช่ใช่ใช่แต่อย่างคนทอถ้าเขาจำลายได้แล้วเขาไม่ต้องดูลายแบบเรา
อืม
อย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็คล้องเข้าไปธรรมดา
นอกจากจะได้ลองทำผ้าตีนจกแล้วนะคะ ยังมีมุมน่ารักน่ารักอย่างตรงนี้นะคะสุนทรีคราฟต์เนี่ยที่เราสามารถจะทำพวงกุญแจ ต่างหูโอ้โหได้หลายอย่างเลยนะคะ จากวัสดุที่แบบว่าทำมาจาก ปลายผ้าที่เหลือใช้เนี่ยเอามาสร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกด้วยน่ารักมากๆสิ เดี๋ยววันนี้ตุนจะมาลองทำต่างหูนะคะ ลายไหนที่เป็นแบบว่าเหมือนเอกลักษณ์ของที่นี่เลยคะ
เป็นลายอันนี้ตัด มาจากผ้าตีนจกค่ะ
อันนี้ตัดจากผ้าตีนจกเลย
ค่ะ
นี่ กุ๊กกิ๊กน่ารักมาก ไปดูกันเลยค่ะ ต้องทำยังไงบ้างนะคะ
มัดปมด้ายก่อนนะคะ
ได้
วนสองรอบ มันก็จะเป็นปมมานิดนึง
อืม
แล้วก็เลือกว่าจะเป็นลายขวางหรือ ตามยาว
แนวนอนนะ
ค่ะ
และแล้วก็ถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วนะคะ คือเดินช้อปปิ้งดูผ้าไทย วันนี้ก็เลยจะขอให้พี่หญิงเนี่ย พาเรื่องหน่อยว่ามาถึงสุโขทัยต้องซื้ออะไรไปบ้าง
แน่นอนค่ะมาถึงสุโขทัยแล้วนะคะที่พลาดไม่ได้ก็ต้องเป็นผ้าซิ่นตีนจกนะคะเดี๋ยวจะให้น้องตูนเลือกสักหนึ่งผืนเลยค่ะไปฝากที่บ้านเนาะ
ค่ะ ไปดูมุมนู้นกันดีกว่าเนาะ
ได้เลยค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
เหมาะสีหวาน
อ๋อสีสวยมากเลย สำหรับใครที่สนใจผ้าซิ่นตีนจกแบบนี้นะคะ สามารถติดตามได้ทางเพจ suntree.com ค่ะ หรือทางเพจ OTOP Today ของกรมการพัฒนาชุมชนค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะน้องตูนกับการมาเที่ยวสุโขทัยครั้งนี้
จริงๆเป็นครั้งแรกที่มาสุโขทัยเลยนะคะ แล้วก็ตูนบอกเลยว่าประทับใจมาก เพราะว่าเหมือนเราได้มาสัมผัสแบบวิถีชีวิตจริงๆของคนสุโขทัยที่ส่งต่อ ภูมิปัญญาต่างๆ ตั้งแต่แบบบรรพบุรุษจนถึงปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย ทั้งแบบเรื่องของผ้า เรื่องสังคโลก เรื่องการแกะสลักไม้ต่างๆ หรือว่าแบบ โบราณสถานอะไรเงี้ย คือประทับใจไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็ชอบที่แบบเหมือนเราได้สามารถลงมาลองทำเอง สามารถมาซื้อของมาอะไรอย่างงี้ได้กับชาวบ้านเลยอะไรเงี้ยค่ะ ประทับใจมากๆ
ค่ะ
อยากให้ทุกคนได้ลองมาเที่ยวสุโขทัยดูนะคะ มาลองดูวิถีชีวิตของคนที่นี่เนาะ แล้วก็มาลองสัมผัส ลองทำจริง เรียนรู้ต่างๆได้เลยที่นี่เลย ส่วนคราวหน้านะคะ พช.เที่ยวพอดีจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ตูนกับพี่หญิงก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย